เรียนได้เกรดเท่าไหร่ละหนู
3.46 ค่ะ
ลูกป้าได้ตั้ง 2.8 แน่ เรียนให้ได้เกรดน้อยเท่าลูกป้าได้หรือเปล่าล่ะ
ฮะ
อยากเข้ามหาลัยไหนล่ะหนู ต้องพวกแพทย์บัญชีบริหารอะไรแบบนั้นแน่เลย
หนูคงไม่เรียนต่อค่ะ ว่าจะไปขายข้าวเกรียบว่าวที่ตลาดนัดนะคะ
โอ๊ยลูกป้าน่ะ จบม.6 มันก็จะไปเป็นลูกจ้างอู่ซ่อมรถอีแตน ลูกป้ามันประกอบรถเก่งนะ โอ้แล้วแม่ของหนูน่ะ คุณหญิงสุวัจนีเขาไม่ว่าเหรอที่หนูจะไปขายข้าวเกรียบว่าวน่ะ
ไม่ว่านะคะ กะว่าจะขายขำๆเอาสังคม พอดีที่บ้านไม่ซีเรียสเรื่องเงินค่ะ ทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หนูสร้างมาก็น่าจะอยู่ได้ยันรุ่นหลานของหลานเลยอะค่ะ
สู้ป้าก็ไม่ได้ ป้าส่งลูกไวสุดก็แค่จบม.6 เท่านั้นแหละ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันเลี้ยงตัวเองไปเลย เขาเรียกว่าให้ freedom ในการใช้ชีวิต
ว้าว ดีจังเลยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาล่ะหนู
หนูแอบชอบคนคนหนึ่งแต่เขาไม่น่าจะเอาหนูอะค่ะ เหตุเพราะหนูหน้าวอกเกินไป
ก็จริง คุณป้า แล้วลูกป้าล่ะมีแฟนยัง สภาพลูกป้ายังกับทาซาน ยุงยังไม่กล้ากัดมันเลย หนูสนใจปะ เดี๋ยวป้าดีลให้ ได้ลูกสะใภ้รวยก็ดี ป้าจะได้สบาย
ไม่เป็นไรค่ะ เกรงใจ เดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะลัมโบกินี่สีเขียวมะนาวจอดรอหนูแล้วค่ะ ไปเรียนทำข้าวเกรียบว่าวก่อนนะคะ
เออ ไปดีมาดีล่ะ